สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะพามาเก็บมะเขือในสวนที่เราไม่ได้ดูแลนะคะ มีแต่ มีแต่หญ้านะคะ เต็มไปด้วยหญ้า เพราะว่าไม่มีเวลานะจ๊ะ เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวมะเขือมะเขือเผาด้วยนี่มะเขือพร้าวมะเขือพร้าว
แล้วนี่ให้
ใส่นี่เลยค่ะ มะเขือพร้าวนะคะ ไหนอะไหนอะนี่หน่วยใหญ่นี่ซุปหน่วยเดียวกี่อิ่มเลยใหญ่อีหลีเลยทุกคนน่าเห็นไหมโอ้มะเขือม่วง
เอาไป
เอาสิคะ เอามาเลยค่ะ
อ่อนอยู่
อ่อนละเสียบแต่ว่ามันใหญ่ได้อีกอยู่หลายอยู่ได้อพอ
หายอยู่แต่มันจังจังซี่แหมน้อยๆหนึ่งบ่ได้ใหญ่ปานใดกำลังออกอืม
อ่อนติ สุกก็มี <laughs> สุกก็มีเด้อก็นี่แหละบ่ได้เกี่ยวหญ้าเพิ่งเกี่ยวมื้อนั้นเองเนี่ย
น้ำฝนตกใส่เด้อคราวเดียว
เออ อ่าปลูก
มันอ่อน
มีไหม
มันอ่อนแล้ว
ไม่มีก็ไม่ต้องเก็บพอแล้ว ซุปได้แล้วตอนนี้อ้าวเก็บบักพริกบักพริกก็เอาถุงมาพึ่งๆไว้นี่
เอาเหยียบไปเหยียบต้นไม้
อย่าบ่ได้มีแต่ผักเลยบักพริกเด้อทุกคน เก็บพริก เก็บพริกบ่ฮู้เหยียบอีหยังแน่ๆดอกหญ้ามันปกคลุมโพด
ห้อยห้อยคนมาเด็ดละดิ
ไผ
สิมีแหน่อยู่ล่ะ
ไผล่ะบ่มีห้อยยางมาดอก
อืม
ถ้าเห็นมะละมื้อนั้นนะหน่วยบักใหญ่เลยล่ะเอาไปฝากเขาเจ้ากินบ่ฮอดหมดปลูกได้แต่กินไม่ได้อ่ะแซ่บถ้าปองบ่ได้ไปนี่เกี่ยวในนี่นี่ได้คันรถหนึ่งบักพริกโอ้ยรถใส่หูออกแล้ว
หักกับ
บ่เอาถุงมาไหมมาวางวางก่อนแล้วกัน
อืม
อึ๊บโอ้ยหญ้าก็สวยเก็บพริกนะคะอันนี้มันปรับสีเองได้นี่
เกี่ยวค่อยๆเกี่ยวอะไรนั่งเกี่ยวจะเข้าอยู่นี่
อืม
ก็ได้เห็นต้นไม้
แม่น แล้วเขาก็เก็บไปหมดแล้วล่ะ <laughs> เก็บหน่วยแก่หน่วยอ่อนๆไว้
ริมล่างกันหลาย บ่ขายยางอย่างสิล่ะ
<laughs> มีแต่ผัก โอ้โทรศัพท์เครื่องนี้มันปรับแสงเอง พูดถึงถ้าอยู่ไกลก็เขียวแบบอีกเนื้ออย่างหนึ่งหันอยู่ไกลก็เขียวอีกแบบอย่างหนึ่ง ชะอมออกมา เขาไปยังนั่น
หยังเล่น กินหญ้าคืองัว
โอ้พี่บ่า ระวังงูเด้อ เบิ่งเบิ่งเพิ่นหมด พอละมั้ง
ก้อนนี่ขาวๆน่ะ
<laughs> ไม่กลัวมันหมดกลัวมันไม่ดก ได้แล้วได้แล้ว
หลายอยู่ดิ ต้นไหนเป็นไดบ่ทันได้มึงใส่อยู่
บ่มีดอกตายแล้วมั้ง
เป็นตุ่มบ่บ่มีหน่วยบักนั่นพร้อม
ไปเบิ่งต้นใน ไหนต้นไหนอยู่ไหนเบิ่งปลูกหญ้าไว้ก็บ่เกิดเข้มบ่
หญ้าคุ้ม
บ่หญ้านี่แหมนี่
เอามันมาขึ้นดอก
บ่ขึ้น มันชอบแดดมั้ง ไหนนี่เหรอมีแต่ต้นเขียว
นี่นี่นี่
พริก ไม่มีหรอก ต้องตัดออกเคลียร์ออก
มาละบ่มาละ
มีอยู่บ่
มะระนก
มีอยู่เหรอ
นี่
เอาเข้ามาเมื่อกี้ไม่เห็น
ต้องมึงดีๆข้างในกับพี่
ไหนโอ้มาลาขี้นกทุกคน ว่าแม่นมันบ่มี เก็บมาสิ
นู่นนู่นหนึ่งข้างใน
เออว่ะ นี่อีกหน่วยหนึ่ง อีกหน่วยหนึ่ง โอ้ เก็บหน่วยหนึ่ง
มะเขือนี่ไม่ต้องออกดอก
นี่อีกหน่วยหนึ่ง แต่สามหน่วย
มีอยู่มีหน่วยหนึ่ง
มาระขี้นก โอ้หน่วยนี่หน่วยใหญ่ ไหนดูสิโอ้โห กินหมดบ่
ต้องมองดีๆ ผู้ใดสิกิน
เขานี่แหละ ว่ามีไผ่ออมไผ่แอมเนาะอู้หยอดหยอดยางงามเลย
อืม
ผล
นั่นออมหยอดไปอยู่เลย เล่นยังชะอมม่วนปะ
ปลายเสร็จแล้วปลาย
มึงหมกบวบมีหน่วยปะ
บักบวบบ่มีหน่วย มันหยอดมันไปทางทางข้างนอกหมด
เดี๋ยวทั้งหุ่น
เดี๋ยวหาเบิ่งบักบวบก่อนเด้อโอ้ย โอ้ย ต้นมะเขืออันนั้นบ่บ่ขึ้นซ้ำเนาะ
นี่นี่มีหน่วยหนึ่ง
มะเขือคืนแหมนี่ดิตายแล้ว
นี่นี่มีหน่วยหนึ่ง
<laughs>
เก็บแบบ
บักเขือคืนตายจ้อยอันนี้บักบวบเนาะ
มันชอบลักมีดิ บวบ
บักบวบบักบวบ
เด้
ไหน บักบวบมันก็ขึ้นไปนี่
นี่ดิ กำลังยาวโอ้ยกำลังขึ้นใหม่เลย
ผุนเห็นบ่ ขึ้นไปนู่นยาวไปพุ่นแล้ว คุ้มเบิดแล้วล่ะต้นหนึ่งนี่คุ้มไปหมดแหละบักบวบนี่ แต่ว่ามีห้อยเก็บผักอยู่ด้วยล่ะ
นี่ นี่จังได
ผู้ใดเนาะ เดี๋ยวทุกคนจ๋ามาดูบักบวบไผ่เบิ้งให้เบิ้งนี่
มันนั่นเลยอ่ะ
มันเน่าหรอบ่
ย่างมันหน่อยนี่
ไหนอย่าอย่าไปจับมันสิ
บกบกลม
บักบวบยัง
บกกลม
อ๋อ ไม่ได้ปลูกไว้อีกอ๋อบ่มีหน่วยดอกจ้า ทุกคนจ๋า
นี่มันก็อยากเด็ดหยาดมันดู
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเกิดมาส่วนมันมันก็ตายแล้ว เดี๋ยวจะมาเกี่ยวหญ้านะคะ อย่าเหยียบนะคะนี่มีแต่มะละกอนะจ๊ะ หญ้าบ่เกิดซ้ำเสียดายแท้วะ หญ้าปลูกไว้นะหญ้านี่เปีย ได้แล้วกับข้าวของเราวันนี้ ซุปมะเขือ ซุปมะเขือนะครับนะครับ นี่พ่อเกี้ยวนี่พ่อสิเกี้ยวเลยบ่นี่ ฮะ อ๋อ กับข้าวนะคะกับข้าว เอาอีหลีบ่ เคยยัง มีอยู่บ่ กับข้าวนะคะกับข้าว หน่วยใหญ่ <laughs> อะไร เราไปทำกับข้าววันนี้จะกินอะไรดีกินซุปมะเขือ ซุปมะเขืออร่อยอร่อย เออเอาไปโหลด บ่ได้บ่ทันได้ทุบหอยให้อันเป็ดอยู่ ได้เลยค่ะทุกคนจ้า เขือนะคะที่เราปลูกเองโดยที่เราไม่ต้องได้ดูแลนะคะ เราก็ได้กินแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะ เราจะเกี่ยวหญ้านะเกี่ยวหญ้าออกแล้วก็สิเอาปุ๋ยใส่เอาปุ๋ยขี้งัวนะใส่ นะจ๊ะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกอย่างหนึ่งสิพาทุกคนมาเบิ่งบักฮุง มะละกอกำลังจะดก นี่มะละกอรอบรอบสองรอบแรก กินหมดเกลี้ยงตับ อันนี้รอบสองก็สิดกคือเก่า มันคือบ่ยาวคือเพาะ มันกลายพันธุ์บ่ ฮะ
มันกลายพันธุ์
อย่าว่า มันอยู่ใกล้กันเหรอ มันเลยกลายพันธุ์เหรอ
บอกมันก็สั่นไปเรื่อยแล้ว
เหรอ นั่นเริ่มดกขึ้นมาพุ่นละหน้าหน้าพุ่นละจังสิได้กินเนาะ แต่ว่าก็เก็บขึ้นไปเรื่อยอยู่ <laughs> ดกนี่หยังบุนี่ ก็คือบ่ได้ใส่อีหยังใส่ปุ๋ยใส่หยังดกอีหยัง อีกต้นหนึ่งก็พุ่น สูงไปขึ้นพุ่นบ่แม่นสิได้เอาไม้สาวสอยซะบ่ สูงเกือบท่วมหลังคาแล้วน่ะ เด้อ <laughs> กินตลอดปีนะคะ ปีนี้ก็มันกำลังอ่อนถ้าถ้าหน่วยใหญ่นี่ใหญ่บักคักเลยได้ซ้ำลำต้นมันนี่แหละหน่วยบักใหญ่หนึ่ง แต่ว่าต้นนี้ย่างกรอบด้วยค่ะ กรอบอร่อยนะคะ ค่ะวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เมื่อหน้าฝ่าใหม่เดี๋ยว เดี๋ยวสิถ่ายมาให้ทุกๆคนได้ดูนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ เกษตรบ้านนาชาแนลสวัสดีทุกคนจ้า